ทำไมเกมมันยากจังเลยอะฮะผ่านแล้วใช่กว่าจะจบ1 chapter ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะช่วยด้วยชิบหายผม stream 1ชั่วโมงเท่ากับ1 chapter อย่างงี้หรออะไรวะเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันสั่นมันสั่นวิ่งฮะไปต่อไม่ทำไมมันสว่างจังเลยอะ โอ้ยแสบตาแสบตานั่นสวรรค์หรือเปล่าไม่น่าน่าจะเป็นแสงไฟ LED มีเขาเรียกนะลืม ladder ภาษาไทยว่าอะไรบันได ไปภาษาไทยผมตายว่ะคือภาษาอื่นก็ไม่ได้ภาษาไทยก็ยังจะแย่อีกอะชิบหายละปีนฮะปีน ปีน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 โอเค อุ้ยอุ้ยอะไรแสบตาอ๋อ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมอยู่บนเรือจริงด้วยเหรอทำไมเรือมันใหญ่จังอะเรือแบบอย่างกับบ้านอะเอาลงไปเล่นน้ำได้อุตส่าห์ลงมา ว้าอดเล่นน้ำเลยอันนี้คือเขาขนอะไรขนพี่เชฟเหรอขนพี่เชฟบัสตุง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 เอาอีกแล้วกูเชฟบัสทั้งวันอะใครละโจทย์ใจไหวเฮ้ยทำไมมันใหญ่จังอะดูดิผมชอบความที่ทุกๆย่างก้าวที่การปีนก็คือจอมันจะสั่นไปด้วยคือให้มันรู้ว่ามึงกำลังปีนอยู่นะมันไม่ได้ยังอยู่เฉยๆนะคุณอันนี้คือ ผมอยู่บนเรือเหรอหรืออะไรอะไม่รู้เอาผมปีนกำลังขนส่งคนขึ้นมาอ้าวเดี๋ยวทำไมอะเราออกมาแล้วทำไมเราต้องกลับเข้าไปอะโอ้โหทำไมวิวตรงนี้มันสวยจังวะ วิวตรงนี้มันสวยอยากถ่ายรูปอะถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปถ่ายรูปคนยิ้มนะครับยิ้ม แน่อันนี้คือได้1แชะยิ้มสวยยิ้มน่ารัก แหมกูทำอย่างนั้นไปทำไมก็ไม่รู้เอาไปทำปกเอาไปทำปก เอาไปทำปกอันนี้คือขนคนเข้าเมืองทำไมเขาตัวใหญ่กันจังเลยอะตัวเท่าผมเลยจริง ผมตัวอ้วนเท่านี้เลยทุกคนครับ ว่าจะเหมือนผมไม่ได้นะผมไม่เท่นะทีนี้ทั้งนั้นอะกูเป็นหนอทู่ต่อไปอะอะไรวะเนี่ยเอ้าอุตส่าห์ออกมาจากตรงนั้นได้กูยังต้อง กลับเข้ามาอีก เจ็บ กลมขนาดนี้ใช่ผมตัวกลมประมาณนี้เลยแหละ เฮ้ยหัวโขกเดี๋ยวโอเคกูต้องกดกระโดดด้วยอะไรวะเป็นหนอทู่ฮะเป็นหนอทู่ เป็นหนูท่อเป็นหนูท่อไปไหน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 มันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบ เอ้าเดี๋ยว คือว่าคือ มันลื่นมันลื่นคุณคือเหล็กมันลื่นเหล็กมันลื่นเหล็กมันลื่นอย่ามาว่าผมเหล็กมันลื่นจริงทุกคนครับ ผมจะแค่จะพิสูจน์ว่ามันลื่นมันอะไรอะทำไมมันลื่นนะกูไม่วิ่งเลยทั้งนั้นน่ะโอ้ รอบที่3อะรีดีนะ stream นี้ไม่ได้นั่งนับว่าแบบไม่ได้นั่งนับว่าอ้าวลืมว่าตายกี่ครั้งถ้านับนะกู คือผมยังพูดไม่จบเลยอะ <laughs> จะบอกว่าถ้านับก็คือแบบนับไม่ถ้วนน่ะ น่าจะขี้เกียจนับไปก่อน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคือเมื่อกี้มันเริ่มไม่ใช่ความเห็นผมแล้ว เพราะว่าจอยสตรีมเมอร์จอยกากมันไม่ถูกเลยนะเว้ยไอจอยเนี้ย ค่อยๆเดินอ่ะกูย่องเลยอ่ะ กลัวร่วงกลัวร่วง พอนึกว่าจะร่วงแล้วก็ย่องแล้วกัน โอเค โอเค อุ๊ย เดี๋ยวพี่แกเหมือนมาเฟียเลยอะชุดแบบเหมือนมาเฟียโอ้ผมต้องปีนตรงนี้ด้วยว่ะปีนถ้าปีนหรือว่าตรงนี้มันคือร้านอาหารวะเออว่ะอุ้ยเดี๋ยว พี่แกมาอยู่ตรงนู้นนะคุณดูดิ พี่แกทำอะไรอะที่ต้นเรื่องอะไอชื่ออะไรนะไอที่คนเขาใส่ชุดคล้ายชุดญี่ปุ่นน่ะเขาทำอะไรอยู่ตรงนู้น คุณเขาเห็นหรอปะ อะไรไม่เห็นหรอกใช่ไหมล่ะถ่ายรูปก่อนหันหน้ามาเออยิ้ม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 นะครับหันมายิ้มเออไปละ ผมมาแค่ถ่ายรูปครับผมเป็นตากล้อง อันนี้คืออะไรอะทำไมคนเพียบเลยอะตำรวจจับต้องส่งซ่อมอันนี้จริงเลยส่งศูนย์ได้ปะถ้าส่งศูนย์นี่ก็ไม่ได้ต้องส่งหนึ่งเพราะว่าถ้าส่งศูนย์ก็จะไม่ได้ส่งเลยไงเอออะไรเราส่งศูนย์ตอนนี้มีรั้วมีรั้วให้เข้าก็เข้าไปอะดิ อุ้ยทำไมมีของน่ากินเต็มหมดเลย น้องหิวไหมเนี่ยน้องเดี๋ยวอย่าบ่นหิวอีกนะถ้างั้นอะหยิบกินสักหน่อยไหมอุ้ยผ่านละ ผมต้องไปที่ไหนพี่ครับ ผมย่องแล้วกันผมกลัวคือตีนพี่แกไม่ถึงพื้นด้วยซ้ำอ่ะดูดิ ไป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 กลัวกลัวนึงนะตรงนู้นมีอะไรปะผมอยากสำรวจปะไม่มีหรอกเออกูอยากจะรู้มากอะไรตอนนี้อะ อุ้ยเดี๋ยว อะไร เดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรจะกินกูเหรอทำไมอ่ะเอ้าเอ้าแล้วจับกูทันด้วยโอ้โหนี่มันคิงพินนี่หว่าคุณเหมือนคิงพินไหมเหมือนเลยไอตัวร้ายในสไปเดอร์แมนอ่ะเดี๋ยวคืออะไรมันเห็นผมปุ๊บมันวิ่งมากินเลยคืออะไรผมไม่อร่อยหรอกตัวผมเหนียวเหนียวเสื้อกันฝนเนี่ย เอาเห็นละกูวิ่งทั้งนั้นอะเห็นถ้าคุณเห็นผมวิ่งถ้าคุณวิ่งผมเห็นโอ้แล้วคานมาด้วยแล้วเขาไม่เดินแล้วไงเขาไม่เดินเขากลายเป็นคาน กูต้องไปไหนกูต้องไปไหนกูกระโดดกูปีนปีนกูกระโดดอุ้ยแล้วคนเป็นล้านเลยกูต้องวิ่งอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเหรอเดี๋ยวกูอยู่ที่ไหนเนี่ยกินโต๊ะจีนเหรอกินอะไรอ่ะเอออ้าวติด กูเดินชนเสาผมต้องไปไหนอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะ อย่าบอกว่าผมต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ปีนเสร็จปุ๊บปีนขึ้นไปปีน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  แล้วผมก็อย่างนี้ชุบเวียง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 แล้วผมก็โดดไปตรงนู้นงง งงอุ้ยไม่โดดไม่ถึงโอ้วายวายโอ้แขนสั้นว่ะน้องเอ้ยไม่ใช่พี่เอ้ยไอ้เขาเรียกป้าแขนสั้นครับแขนสั้นวิ่งต่อผมวิ่งต่อชนกูวิ่งชนอีกแล้วงงวิ่งดูทางหน่อยมัวแต่ดูวิว มัวแต่ดูหน้าคนมัวแต่ดูของกินเอ้ยน้องน้องสวัสดี ไปไงออกก้มเฮ้ยก้มไม่ได้อ๋อดึงออกโอเคอ๋อกูมั่วซั่วถั่วเขียวไปฮะไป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  ไปก่อนโอ้ยตัวนี้ไม่ใช่ไม่มีคนแล้วน้องสวัสดีกอดกัน เออกอดกันนะจ๊ะอ่ะจุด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  โอเค อุ๊ย Light up your life เอาเหอะคุณอันนี้มีถุงเท้าด้วยอะอันนี้เข้ามาทำไมอะหรือว่าแค่เข้ามาจุดตะเกียงอีกแล้วอะผมเชื่อว่าเข้ามาจุดตะเกียงเฉยๆแล้วกันไปละผมว่าผมน่าจะต้องนะน่าจะต้องปีนอะไรสักอย่างนี่ปะปีนไส้กรอกเออผมเชื่อไปเราไปเก้าอี้ฮะเก้าอี้เก้าอี้โอ้แต่เก้าอี้ไกลจังอะได้เหรอ ผมปีนตัวนี้ได้เลยวะ เฮ้ยปีนได้เลยงั้นกูวิ่งเลยนะไปพี่ครับสวัสดีครับผมมาโชว์ตัวโชว์ตัวแค่แป๊บเดียวไปแล้วอุ้ยเดี๋ยวมึงปาขวดเหล้านี่โห หนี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 อุ้ยอุ้ยผมเนียนเฮ้ยผมนึกว่าต้องมาปีนไส้กรอกตรงนี้เอาไม่ใช่กูปีนขึ้นเลยตรงนั้นอันนี้ปีนไม่ขึ้นหรอปีนไม่ขึ้นก็ไปตรงนู้นว้านี่อ้าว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 กูวิ่งใหม่อะดิอ้าวรีฮะเฮ้ยมันร่วงอะเมื่อกี้มือมันลื่นอีกแล้วงงกูปีนใหม่อีกแล้วเขาจะมาจับกูใหม่ไหมเนี่ยจับใหม่ชัวร์เลยจับไปโดนจับใหม่ครับจับไปโดน <laughs> เหมือนมาให้โอกาสพี่ครับเมื่อกี้พี่จับผมไม่โดนผมให้โอกาสจับผมใหม่มาหมุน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 อุ้ย เดี๋ยวผมรู้สึกเหมือนเห็น อ้าวเฮ้ยมันมีที่จุดไฟเมื่อกี้ มันมีที่จุดไฟ โอ้ไอเราก็โอ้โห โอ้เอ้ยไม่บอกให้แม่มาขอเมื่อกี้มันมีที่จุดไฟผมเอาใหม่ผมต้องได้จุดอ่ะผมไม่สนใจใครจะจับผมก็จับไปเลยไม่ให้โอกาสคุณจับผมใหม่แล้วแต่ผมก็จะมาจุดไฟจุดไฟไม่รู้เลยกูไม่รู้อย่ามาจับอย่ามาจับอย่ามาทัชอย่ามาจับอย่ามาทัชกูวิ่งละ ผมจุดไฟแล้วเดี๋ยววิ่ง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 มีดอันนี้มีดอันนี้ วิ่งวิ่งวิ่งกระโดด ทุกคนกินข้าวของทุกคนต่อไปนะครับผมไปแล้วจื้อ โอ้กูยังรอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงนะแล้วอยู่ก็มีแบบมีไฟให้จุดผมว่าผมต้องพลาดที่จุดไฟไปหลายที่แน่เลยว่ะจริงเมื่อกี้คือวิ่งผ่านไปเลยรอบนึงเอาไปทางไหนไปทางนู้นเหรอ โอเค วิ่งกระโดดงอมไปไหนต่อจุดไฟก่อนมองไม่เห็นไปตรงนี้ปีนได้ ปีนปีนปีนทำไมเอ้าอะไรกูโดนลองอีกแล้วกูลองตัวเองปีนทำไมไปกันต่อไปตรงนู้นปีนได้ชัวร์ตรงขวาไปได้ปะตรงขวาไปไม่ได้ตรงขวาตันแล้วเฮ้ยผมปีนตรงนี้ผมก็ต้องวิ่งอีกอะดิโอ้ไม่อยากวิ่งแล้วผมเหนื่อยแล้วน้องปวดขาไหมไอ้ขาน้องก็เล็กนิดเดียวให้น้องวิ่งอะไรเยอะแยะ อะไรเนาะ กูวิ่งก็ได้ไป จำอ้าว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 ตึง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 เอ้ยอะ อุ้ยโอ้โหทุกคนไม่มีใครทันผมโหดอุ้ย โอ้โหปลามากันเลยเหรออ้าวอ้าวอ้าว ผมว่านิ้วผมน่าจะหลุด R2 กูเอาใหม่เลยทีนี้คุณนิ้วผมหลุด R2 เมื่อกี้เผลอปล่อย R2 จบละจบเลย วิ่งใหม่วิ่งใหม่เมื่อกี้ผมมีน้องหมวกด้วยเฮ้ยไม่ผมไม่กลัวนะอันนี้ผมโหดจริงอันนี้ผมโหดแล้วอันแน่ นึงนะอุ้ยเดี๋ยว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 กูจะหาน้องหมวกประเด็นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าไม่ใช่อันนี้ผมว่าไม่ใช่คือเมื่อกี้มันปล่อย R2 ให้ผมเองนี่ผมไม่ผิดนะครับทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมได้ achievement อะไรมาก็ไม่รู้อะ ไปวิ่งต่อทุกคนเห็นผมไหมไม่รู้ที่รู้ผมวิ่ง อ้าวชิบหายแล้ว ได้จริงมาดิได้จริงมาอ่ะเนี่ยเนี่ยอ้าวกูเข้าใต้โต๊ะไม่ได้หรออะไร ฮะอะไรอ่ะผมวิ่งไปปุ๊บเจอทางตันกูต้องวิ่งกลับงี้หรอมันใช่เรื่องหรอไม่ใช่ดิผมวิ่งชนเลยป่ะแบบวิ่งชน วิ่งชนไม่ได้โอเคกูวิ่งกลับ แล้วยังไงแล้วยังไงคือผมเร็วกว่าไงครับพี่เร็วได้ผมป่ะ โอเค วิ่งชนปุ๊บกูวิ่งเหยียบหลังไปเลยนี่กูกล้าไงกูเหยียบหลังกูวิ่ง มือไม่ถึงไอ้กระบือไอ้แขนสั้นโอ้พี่แขนไม่ถึงหรอกจริงพี่ไม่เหมือนลุงแขนยาวคนนั้นผมตัดแขนเขาไปแล้วแล้วผมขิงด้วยโหดโหดไปไปไป เฮ้ยมันไม่ให้พักเลยเว้ยเฮ้ยตรงนี้มีตุ๊กตา อ้าว เพื่อตุ๊กตา เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มีตุ๊กตาผมยังไม่ได้จับตุ๊กตาเลยผมแอบก่อนแล้วกันนะงั้นนะอ้าวเนียนด้วย ชิบหายแล้วปิดประตูให้กูด้วยโอ้โห ยุงมันไม่ออกหรอกไม่เป็นไรไม่ต้องปิด เปิดใหม่ เปิดแล้วปิดด้วยอุ๊ย อุ๊ยทำไมหัวรุนแรงเงี้ยครับพี่เชฟผมนึกว่าจะไม่เจอพี่นะครับพี่เชฟบะตุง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 เนี่ยอุ้ยตรงนี้ ชักโครกแบบเปิดฝาโถไว้แล้วกูแต่ขึ้นไปไม่ได้น้องแบบปวดขี้มานานไม่เห็นได้เข้าเลยงงนี่ที่ตู้เพียบเลยอ่ะมีตุ๊กตาปะกูต้องไปไหนเนี่ยทุกคนครับไปอ่ะผมต้องไปไหนอ่ะเอ้าคุณผมหาทางไม่เจอผมหลงพี่ครับอันนี้มีกระจกอ่ะผมทำอะไรได้บ้างไม่เห็นทำอะไรได้เลยเดี๋ยวผมหลงคุณครับเฮ้ยไปไหนอ่ะไปไม่เป็นจริงดุมเปิดประตูกลับไปได้วะเปิดไม่ออกอะไร ผมโดนขังอยู่ในนี้อะพี่ครับพี่ก็ผมหาทางไม่เจอเป็นข้างบนมันขึ้นไปได้แต่กูขึ้นไปยังไงอ่ะหรือผมปีนเสานี้ได้ลองปีนดิ ปีนไม่เห็นได้เลย ไม่เห็นได้เลยนึกว่าจะปีนเสานี้ได้เสาชักโครกเนี่ย เฮ้ยไปไงไปไงไปไม่เป็นหลงทางรอบที่20ไม่หลงทางรอบที่20จริงอะไรเนี่ยอะไรวะเฮ้ยผมว่าผมได้อยู่ในห้องน้ำยาวๆชัวร์เหตุเกิดจากการหาห้องน้ำไม่เจอหรือว่าแล้วผมโยนให้กระจกแตกได้ปะ อุ้ยไอ้เชี่ยจิบโอ้ฮะเราได้จริง what เฮ้ยเราได้จริงๆอะ อย่างนี้ได้เหรอนี่คือมั่วแบบมั่วจัดๆเลยนะอะไรวะเอามั่วอย่างนี้ก็ได้เอามันได้ก็ดีอย่าบ่นนะอย่าบ่น เออเป็นหนอทู่อีกแล้วเป็นหนอทู่ได้5 วิออกมาใหม่ กลัวร่วงกลัวร่วง กูวิ่งเฮ้ยใครทำอะไรพี่เชฟพี่เชฟบะ คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชายชอบหญิงตรงไหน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 แป๊บเชฟผมจะลง ผมไม่สนใจว่าถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าผมมาเอาอันนี้โอ้ตุ๊กตาโยนทิ้งนะนี่ที่แท็ก เป็นไง อ้าวเฮ้ยหรือว่าอ๋อถูกแล้วปะแล้วผมก็ต้องลงลิฟต์บอกลงลิฟต์ปะ ไม่รู้กูต้องไปไหนเนี่ยอ๋อขึ้นลิฟต์ กูขึ้นไปไหนดีกว่า เออแต่ขึ้นมาแล้วไม่เป็นไรหรอกไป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  อยากจะถามเหลือเกินว่าผมขึ้นมาทำไมแต่ถามไปกูก็ไม่ได้คำตอบจุดไฟ ขอบคุณนะอาริกาโตโกไซมัสอาริกาโต เฮ้ย ทำไมเป็นทางตรงเหมือนให้วิ่งเลยวะอุ้ยได้เชี่ยของจริงอุ้ยเขาใส่หน้ากากด้วยแสดงว่าไม่เก่งเพราะอะไรหน้ากากอุ้ย อะไร ยังมีเวลามาเล่นรถคนนี้ไม่ใส่แสดงว่าเก่งเออเพราะว่าไม่ใส่หน้ากากอุ้ยชิบหายโอ้เป็นร้านเลยเป็นร้านคนเป็นร้านคือเป็น restaurant ไม่ใช่คนละร้าน วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ยเดี๋ยวเดินติดประตูเดินตูติดชิบหายเปลี่ยนทางวิ่งเปลี่ยนอ้าว โอ้พอเดินติดประตูเลยโอ้ผมเดินติดประตูโอ้แล้วกูเริ่มใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ฉันอยากเริ่มต้นอ่ะเริ่มต้นใหม่ตรงนี้อีกแล้วผมไม่สนใจผมวิ่งเลยงั้นผมรู้แล้วผมจะเจออะไรเจอคนไม่เก่งเพราะมีหน้ากากแล้วก็เจอคนที่เก่งเพราะว่าไม่ใส่หน้ากากคือประตูที่3นี้นี่เป็นไง เออจำได้แล้วจำได้แล้วกระโดดงง สไลด์สไลด์ทำไมมันวิ่งได้นี่หว่าวิ่ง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 ไปครับ ผมวิ่งวิ่งวิ่งแซบ เดี๋ยว รบกวนดูข้างทางด้วยนะครับว่าชิบหายกระโดดว่ามีที่จุดไฟหรือเปล่า เดี๋ยวอันนี้คือเขาตามกันมาทั้งหม่านบู้แล้วเนี่ยเขาตามทั้งหม่านบู้เขาปีนขึ้นโต๊ะอันนี้ไม่มีมารยาทนะครับโต๊ะมีไว้กินข้าวไม่ได้มีไว้ให้มึงทำอะไรอย่างนี้กระโดดจับโดดไม่ถึง <laughs> แล้วมีคนโดดตามกูมาด้วยโอ้อ้าวรอบที่3คือเมื่อกี้มันเป็นการดูภาพอนาคตไว้คุณเข้าใจปะน้องนี่มียานทิพย์จริงน้องหนอยานทิพย์วิ่งอีกแล้วว่ะเหนื่อยแล้วเนี่ยไปด้วยไม่ได้เหนื่อยวิ่งกูเหนื่อยพูดเนี่ยโอ้มาวิ่งใหม่อ่ะคนไม่เก่งใส่หน้ากากอันนี้คนเก่งเพราะว่าไม่มีหน้ากากเออมุกเดิมมุกเดิม reuse recycle นะ reuse recycle reuse recycle กระโดดกระโดดเฮ้ยผมไม่ตื่นเต้นแล้วว่ะอันนี้คือไม่น่ากลัวแล้วว่ะเออจริงผมเพิ่งเห็นว่าเขาวิ่งตามกันมาประมาณอย่าเรียกวิ่งเรียกคลานประมาณว่าตามกันมาเยอะมากอะเยอะแบบเยอะอะวิ่งนะวิ่ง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 โอ้โหทำไมมันใกล้จังวะ so close so close so close ไม่ใช่โซฟาแต่เป็น so close จุ๊บกระโดด กระโดดกูจับอีกอุ้ยมีคนล่วงไปจริงโอ้โหขนาดผมไม่ล่วงเขาก็ล่วงไปเหรอเนี่ยเฮ้ยผมโหดว่ะพี่รอเล่รอเล่อ่ะรอเล่รอเล่รอเล่อ่ะอุ้ยยังล่อแร่ไม่เสร็จเลยอะไรวะจบละผมยังล่อแร่ไม่เสร็จเลยเขาแบบเขาไม่ตามแล้วอะงงกูต้องไปไหนอ๋อนี่ก็คือประเด็นเลยนะไอประตูแบบเนี้ยไม่มีใครปิดสนิทสักคนจริงเหมือนเปิดไว้ให้หนูท่อเข้าไปได้อะเปิดไว้ให้หนอทู่เหมือนต้องวิ่งอีกเลยอะอุ้ยไม่น้องหิว เดี๋ยวหิวหรือปวดขี้หรือไอหรืออะไรน้องเป็นอะไรเนี่ยประเด็นคือเดินผ่านอาหารตั้งเยอะไม่แวะกินสักนิดนึงอะมีเวลากินตั้งเยอะจริงอันนี้ของจริงเลยทำไมน้องอุ๊ย ชิบหายไฟดับจะไฟดับไฟกระพริบใครไม่จ่ายค่าไฟครับไฟตกไปด้วยไฟตกไฟตกเก็บยังเก็บยังไม่ใช่โอ้ยน้องจะตายแล้วอย่าเพิ่ง ปวดท้องปวดท้องจังเลยแง อุ๊ย น้องสวัสดีครับ น้องพี่หิวอ่ะพี่ขอกินไส้กรอกอันนั้นได้ไหมครับอุ้ยขอบคุณครับ เอาเดี๋ยวกูให้กินไส้กรอกไม่ได้กินน้องเดี๋ยวอะไร เอ้า อ้าวอ้าวฮะฮะอะไรเดี๋ยวฮะกูช่วยน้องเขามาทั้งเกมที่ผ่านแล้วกูให้กินไส้กรอกไม่ได้ให้กินน้องอะไรเนี่ยโอ้โห วิจิตใต้สำนึกคนเรามันน่ากลัวเหลือเกินแล้วกูต้องเล่นน้องต่อด้วยเล่นไส้กรอกไม่กินน่ะมึงไปกินน้องหมวกทำไมเนี่ยน้องหนอทู่กินน้องหมวกทำไมโอ้จบละอะไรเนี่ยกูช่วยมาทั้งเกมน้องลืมแล้วเปล่าว่าน้องช่วยเขามาทั้งเกมเลยนะหนูลูกหนูช่วยเขามาทั้งเกมเลยประเด็นน่ะ อุ๊ยอุ๊ยสาวชุดกิโมโนไม่โซชุดกิโมหนาว นี่คือไม่ดีเลยอันนี้คือแบบห่มผ้าเลยเพราะว่ากิโมหนาวอะไรโอ้นี่ไงตุ๊กตาโยน เออกิโมหนาวฮะน้องห่มผ้านะครับจะได้ไม่หนาวอะไรเฮ้ยเขาเข้าไปตรงนั้นเราต้องเข้าไปด้วยอันนี้คือความอยากรู้อยากเห็นอย่างเดียวเท่านั้นหยิบมาฮะแล้วเดินมาตรงนี้และง้างโยนงับโอ้โหแรงอย่างเยอะแต่ไม่ถึงอะไรแรงอย่างเยอะแต่ไม่ถึงงงไม่ใกล้ๆฮะใกล้ๆมับ อุ้ยปูประเติดเดี๋ยวนี้ Open Sesame อ่ะอย่างน้อยก็แชะแชะตั้งหนึ่งแชะ เออมีคันตีนด้วยเมื่อกี้ <laughs> อุ้ยแล้ว The Guest Area นี่คือโซนของเขาเรียกนะลืมภาษาไทยโซนของแขกต่อ ผมไม่รู้ว่ามีอีกกี่ chapter เล่นเล่นไปก่อนกันเนาะนี่คือตามคุณพี่ชุดกิโมโนเฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมมันดูวังเวงจังเลยเดี๋ยวมีชุดอย่างเงี้ยผมไม่ชอบเลยอ่ะคือไม่ชอบเลยไอชุดแบบชุดหุ่นรองเสื้ออย่างเงี้ยนี่ชุดหุ่นรองเสื้อเนี่ยดูดิหุ่นรองเสื้อเป็นล้านเลย1 2 3 4 5 6ตรงนู้นมีอีก1เป็น7มีเป็นล้านอันเลยเนี่ยทำไมอ่ะกิโมโนเยอะหรอคือต้องมานั่งแบบหุ่นรองเสื้อเยอะๆเงี้ยหรอเอาอีกแล้วกูกับกุญแจอีกแล้วฮะคุณน้องวิ่งจนเหนื่อยเลยเว้ยเนี่ยผมกับกุญแจเป็นอะไรเออกุญแจอีกแล้วโอ้โหเอ้ยพอผมเล่นไปเรื่อยจอยมันก็เลิกหลอนเลยลืมไปเลยว่าจอยหลอนไปฮะต่ออุ้ย ผมวิ่งมาตรงนี้ประตูเปิดอยู่แสดงว่าเข้าไปได้แต่มันเหมือนเชื้อเชิญเนาะดูเชื้อเชิญแล้วกูทำอะไรได้กูต้องเข้าเออว่ะผมก็ต้องเข้าอยู่ดีนี่ว่ะ พี่ร้องเพลงแบบนี้ผมกลับก็ได้โอ้โหคือถ้ามันจะหลอนขนาดนี้ <laughs> ดูดิเขาร้องเพลงอ่ะ เขาร้องเพลงอย่างหลอนเลย อุ้ยดูดิ ดูดิ แกร้องเพลงอย่างหลอนเลย ผมกำลังรวบผมเลยกำลังแบบลูบเล้าลูบไล้เล่นผมเฮ้ยแล้วกระจกมันแตกอะนะพี่แกส่องอะไรอะ ย่องก่อนย่องย่อง พี่เลิกร้องเพลงก่อนผมกลัวพี่อ่ะ ไม่เอาผมไม่ยอมพี่ร้องเพลงอื่นก็ได้แบบ เพลงอื่นๆน่ะ เออมีเพลงเป็นล้านเลยมันนำเพลงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วยังมีจุด save ไหมผมต้องการจุด save เดี๋ยวนี้เลยป่ะตะเกียง candle ภาษาไทยว่าอะไรนะเอาลืมชิบหายละเอาลืมจริงนะเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ candle ภาษาไทยว่าอะไรอะเทียนเอากูไปไอ้นี่เขาเล่นนะเนี่ยเอาขึ้นไปไม่ได้เฮ้ยผมต้องไปไหนต่ออ่ะเอาปีนขึ้นไปดิ ถ้าผมไปพังแจกันแกจะโกรธปะ เป็นผมโกรธนะ ชิบหายแล้วเขาโกรธจริงเขาหยุดร้องเพลงเลยชิบหายแล้วไงประเด็นคือในแจกันแม่งดันมีกุญแจจริงๆด้วยอ่ะแล้วกูก็มั่วจนได้กุญแจอ่ะแป๊บนึงนะ ในรูปนั่นใครอ่ะโอ้ชิบหายแล้วผมหลอนวะเฮ้ยตอน เกมมันน่ากลัวขนาดนี้เลยเหรอใช่เหรอก่อนหน้านี้เกมไม่เห็นน่ากลัวขนาดนี้เลยเอากุญแจมาก่อนเดี๋ยวพี่แกเลิกร้องเพลงเลยไปพังแจกันเขาทำไมมึงหยิบออกมาก็ได้มั้ง อุ้ยโอ้พี่แกหายไปแล้วด้วยมึงทำอย่างนั้นไปทำไมน้องตั้งแต่มึงกินน้องหมวกแล้วนะมึงไปพังแจกันเขาอีกมึงทำอย่างนั้นไปทำไมเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ชิบหายแล้วไง โอ้ยประเด็นเลยนะประเด็นคือผมกลัวแหละแต่ว่าทำไมรู้ปะแต่ไอ้ตุ๊กตานั้นมันน่าดิ <laughs> มันขอนิดขอหน่อยกัน โยนแม่งตรงนี้แหละ <laughs> กูไหนๆกูก็พังแจกันก็แล้วกูพังก็ให้หมดแล้วกันไปแล้วพี่แกอยู่ไหนไม่รู้ที่รู้กูวิ่งไงนะ อุ้ยตกใจอุ้ย <laughs> คุณผมตกใจหุ่นรองเสื้อเมื่อกี้ตกใจเมื่อกี้โอ้ <laughs> คุณผมสะดุ้งจริงตกใจหุ่นรองเสื้อเลยเฮ้ยผมเพิ่งเห็นรูปบนฝาผนังแปลกๆทั้งนั้นเลยเนาะมีแต่ลูกตาเดี๋ยวนะแล้วพี่แกไปหายไปไหนแล้ววะหายไปไหนไม่รู้ที่รู้กู ไปแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าลืมนะครับทุกคนเดี๋ยวยุงออกเดี๋ยว กูเอาตัวดันไว้ด้วยเอาดิเฮ้ยอย่าเปิดเดี๋ยวยุงออกเดี๋ยวยุงออกยังอย่าเปิดมาอีกยุงออกทำไงเอ้าโอ้ เฮ้ย อะไรเฮ้ยเดี๋ยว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  ไม่เอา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 พี่ผมขอโทษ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 เฮ้ยทำไมน้องวิ่งเงี้ยแต่ประเด็นพี่ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจคือผมตั้งใจใช่แต่แบบผมก็ไม่ได้เจตนาไม่ดีอ่ะผมแค่อยากจะรอดอ่ะแต่ ชิบหายแล้วหุ่นเป็นล้านเลยกูต้องไปไหนกู ชิบหายละเพราะเรื่องผมหายใจไม่นึงไปนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหายใจก่อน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 พี่ให้เวลาหายใจนะพี่อย่าทำน้อง หายใจก่อนผมว่าตรงนี้พี่แกยังไม่ทำอะไรเราหายใจก่อน เอางี้นะกินข้าวกันยังครับทุกคนเอางี้ชิบหายโอ้ยเอาต่อก็ได้อ่ะกูวิ่งต่อเฮ้ยยังไม่วิ่งดีกว่าผมว่าผมเดินก่อนเดี๋ยว energy หมดทางขวาไปไม่ได้หรอทางขวาไปได้อ๋อโอเค โอเคไปได้ไปได้ไปได้ เรื่องนะแสดงว่าตรงนู้นมันมีอะไรปะ ตรงนู้นตรงโต๊ะมีอะไรปะอ่ะกูมาทำไมนะไม่รู้อะแต่แบบมันดูเหมือนมีอะไรยังไงไม่รู้ก็เลยมาเดี๋ยวตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอผมก็กลัวโอ้อ้าวอะไรวะผมนึกว่าตรงนี้คือลานบอสอารมณ์แบบวิ่งหนีอะไรเงี้ยนะไม่ใช่เหรอเอากลัวอ้าวชนกูกลัวเกอร์เลยเนี่ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรฮะกลัวเกอร์ก็ดีกว่ามันมาจริงอะไรอยู่ตรงนั้นอะกระจกอะไรอะโอ้ยคุณมันท้าทายขนาดนี้มันท้าทายขนาดนี้แล้วกูท้าทายต่อ เดี๋ยวไม่ใช่หรอผมนึกว่าแบบโยนให้กระจกแตกไม่ใช่หรอหรือว่าผมต้องเอากลับไปหรืออะไรวะผมนึกว่าต้องท้าทายแบบโยนให้มันกระจกแตกแบบเห็นกระจกแตกเต็มไปหมดก็เลยแบบอยากจะโยนบ้างไม่ใช่หรอถ้าไม่ใช่งั้นผมหยิบผมว่าอาจจะต้องเอากลับไปชิบหายแล้วอย่าบอกว่าเป็นลานบอสจริงชิบหายแล้วกูไม่น่าปากเสียปากพล่อย พี่ อุ้ยเพลงมันบิวด้วยอ่ะเพลงมันบิวอ่ะ พี่ผมมีกระจกมาให้พี่ทดแทนได้ไหมทดแทนกับแจกันได้ไหมแล้วก็หุ่นน้องตุ๊กตาที่ผมทำพังไปเยอะแต่แบบ เฮ้ย อุ้ย อ้าว ทำไมผมตายอ่ะเมื่อกี้ผมตายได้ไงอ่ะเดี๋ยวแล้วอยู่ๆทำไมพี่แกหายไปอ่ะแล้วผมต้องเอาไปไหมเนี่ยเอาไปไหมไม่รู้กูเอาไปแล้วอ่ะไปวิ่งเลยมาผมจะไม่กลัว มาพี่อยู่ตรงนั้นพี่มาคุยกับผมมาพี่คุยกันไหมคุย ก็เหี้ยแล้วคุยก็เหี้ยแล้ว อุ้ยอะไร อุ้ยอ๋อหันไฟอุ้ยอันนี้มั่วคือได้เฉยเดี๋ยวใช่เดี๋ยวหยิบก่อนหยิบตรงไหนไฟ ตรงไหน ตรงนู้นมีไฟตรงนู้นมีไฟผมละโอเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า จุ่มเจจุ่มร้องไงนะอุ้ยฝั่งนู้นอันแน่โอ้โห พี่ไม่ชอบหน้าตัวเองอะที่ส่งหน้าแล้วแบบตกใจกลัวเฮ้ยเขาไม่ชอบหน้าตัวเองว่ะ นึกว่าเป็นแบบ นักแสดงหรืออะไรอะ พี่ไม่ชอบหน้าตัวเองเหรอ มาไม่ชอบหน้าผมให้ดูกระจกนะบอกก่อนนะอุ้ยที่ไป โอ้โหเดี๋ยว อันแหนโอ้มีอย่างงี้มันหลอกมันย้อเอ้ยมันหยอกมันล้อกูพูดผิดมันหลอกมันหยอกมันล้ออะไรวะ ไอ้มันหลอกมันย้องงพูดไม่รู้เรื่อง อีกกี่รอบอีกกี่รอบผมไม่เหมือนลานบอสแล้วมันเป็นลานบอสจริงๆคุณเฮ้ยผมแบบโหดว่ะ sense เกมเป็นไง ตัดภาพเอ stream ที่แล้วถึงบอกว่า sense เกมดีไปนะผม sense เกมดีมาก อะไรอะไรแล้วมันหลอกย้อมหลอกย้อหลอกย้อได้ยังไง ที่ผมกลัวเหรอ ใช่ผมกลัวแต่แบบใจเย็น เฮ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยพี่ ครับ พี่ครับ เอ้าเดี๋ยว กูเป็น ฮะ ฮะ อะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ เอาอีกเลยฮะ แล้วน้องแกหันมา ฮะเดี๋ยว สรุปน้องกูเป็น last boss ซะเองอ้าวเดี๋ยวยังเหรอยังไม่จบเหรอเดินไม่ได้อะ ไม่เหมือนลงลิฟต์มาเลยอะ อุ้ยน้องแปลงร่างแล้วน้องแบบเหมือน last boss เลยตอนนี้แป๊บนึงน้องเดี๋ยวมึงฮะคืออ่ะฮะวันนี้ผมงงว่ะ อยู่ๆน้องก็แบบโหดเฉยเลยอะแล้วเดินเป็น last boss เลยวิ่งไม่ได้ด้วย ค่อยๆเดินแบบ มีพลัง แล้วเพลงก็ยังหลอนเลยว่ะ แล้วเราไม่ต้องวิ่งหนีพวกพี่แกหรอกพวกพี่แกแบบ จะไม่จับเรากินแล้วหรอหรือว่าเราโหดแล้ว อุ้ย น้องดูดวิญญาณ เฮ้ยเดี๋ยวน้องดูดวิญญาณได้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย เอาดูดนะครับเอาใครเข้ามาใกล้ผมดูดหมดนะครับบอกก่อน ดูดหมดดูดผมดูดน้องไปเอาพลังแบบ ไปเอาพลังพี่แกมา จะมากินผมอะไม่ได้จับไม่ได้ทัช เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพลงโคตรบิว มันบิวอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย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  คือดูดทุกคนน่ะจริงใครจะมากินกูกูดูดหมด ชิบหายละ น้องดูดวิญญาณ น้องดานวิญญูดคุณไปทำผม เฮ้ย ประตูเปิด น้องโหแบบ ไม่กลัวใครแล้วตัวเล็กแค่นี้เองอะไม่กลัวใครแล้วอะ ประตูสู่สวรรค์นะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วเดินแบบ ชิวๆเลย The Ladies Quarter เฮ้ย เฮ้ย น้องเดินเองนะผมไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องการคนเล่นแล้วเนี่ย น้องเป็น last boss เองอะงง อุ้ยน้องหมวก เฮ้ยน้องหมวกเดี๋ยวกูฆ่าน้องหมวกไปหนึ่งตัวนี่หว่า แล้วน้องหมวกไม่กลัวหรอไม่หนีเหรอลูก ไม่กลัวกูกลัวหนีไปแล้วนะ อุ้ยเฮ้ยอันนี้มันเป็น Easter egg ป่ะว่าแบบถ้าเราช่วยมันได้กี่ตัวมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ป่ะอยากรู้แล้วป่ะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ แต่ที่รู้ๆคือ จบว่ะ เฮ้ย อาเซียสตูดิโออ่านถูกไหมขอไม่แน่ใจขออภัยนะเดี๋ยวคือมันนึกจะจบมันก็จบอย่างนี้เลยเหรอ อะไรวะโอ้ผมนึกว่าแบบยังอีกนิดนึงนะเนี่ยยังอีกแบบยังเค้นได้อีกอะจบเลยเหรอเออน่าจะจบแล้วเนี่ยดูดิ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมจบ เท่าไหร่นะนานๆทีนะ Player Character Programmer Richard ครับ Richard ทำดีนะครับคือจอยผมกากเอง <laughs> AI Programmer เดี๋ยวโจนัสคุณอันนี้ขี้โกงมากลุงก็เห็นอย่างบ่อย Audio คริสเตียนเวสเซอร์บริงอันนี้คือไม่ชอบ คือน่ากลัวเกินเกมไม่ยาวมากใช่คือมันเป็นความสามารถส่วนบุคคลที่จะทำให้มันยาวมันไม่ใช่ทุกคนนะที่ทำให้มันยาวได้เอาตรงๆไหมมันก็สนุกดีนะเกมเนี้ย เกมแบบสั้นๆไม่ได้ยาวมากเล่นเพลินๆสนุกๆจอยๆคือมีกรีดบ้างมีตะโกนบ้างมีแหกปากบ้างคือมันเป็นอรรถรส เออใครๆเขาต้องมีกรีดบ้างแหละใครไม่กลัวมันอันนี้แปลกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกต้องอันนี้คืออีกกี่ชั่วโมงอะ ยังไม่จบอีกเหรอยังพูดไม่จบแต่เมื่อกี้ที่ว่าสนุกมันสนุกดีนะ puzzle ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าถ้าเยอะผมก็น่าจะไม่รอด <laughs> คุณผม puzzle ก็คือแย่มากอะ จริง puzzle ผมแย่มาก นี่ขนาดแค่แบบหาทางไปยังหาแทบไม่เจอวิวแล้วแปลว่า Little Nightmares เฮ้ย Little Nightmare น้องหนอทู่จบไปฮะ อุ๊ยอะไรอะ จับจอยแป๊บเล่นได้ปะ เล่นไม่ได้ดูได้เฉย อันนี้คืออะไรอะ Thank you for playing โอ้โห ขอบคุณมากกูรอตั้งนานให้ดูแค่ Thank you for playing เงี้ยหรอเออขอบคุณที่เล่น กด A เพื่อกลับกด A แล้ว อ่ะ อุ้ย แต่จบไปแล้วนะสำหรับตัวเกมหลัก ของ Little Nightmares โอ้ยเหนื่อยเลยวะจริงทำไมเกมนี้มันเหนื่อยขนาดนี้วะ <laughs> เกมมันสนุกนะคุณแต่มันยังเหนื่อยเลยว่ะเหนื่อยแบบเหนื่อยพูดอะ <laughs> ตอนวิ่งอะคือมันพูดไปเองรู้ใช่ไหมคือด้วยความที่ตัวเองเป็นคนพูดมากตอนเล่นมันก็เลยพูดมากเออทีนี้เหนื่อยเลย <laughs> เออลุ้นเหนื่อยเออลุ้นเหนื่อยอีกอย่างหนึ่งจริงฮะนั่นแหละขอบคุณทุกคนที่แวะมานะครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนอาจจะมีคนมาดูแล้วไม่ได้พิมพ์ผมก็ขอบคุณมากนะนั่นแหละขอบคุณครั้งสุดท้ายครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่แวะมาทุกๆคนผมไปก่อนนะครับอย่าลืมหาอะไรอร่อยๆกินด้วยผมไปแล้วบ๊ายบาย